สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็กลับมาทำคลิปคู่เลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะอัปเดตนะคะ ก็คือจะเป็นคลิปคู่เลขของแบบปี 2015 แบบเราก็จะวิเคราะห์กันนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ โหราศาสตร์สากลเนาะ ทีนี้คำพยากรณ์นะคะ คือต้องบอกว่า มันก็จะคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่ามันอาจจะลึกซึ้งขึ้นนะคะ หรือว่าละเอียดมากขึ้นนะ อาจจะมามองว่าแบบนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนความที่แบบเป็นคู่เลขดีหรือคู่เลขไม่ดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวนะคะก็ยังมองว่าการวิเคราะห์พอเราวิเคราะห์แล้วอะค่ะ เราก็จะเลือกได้นะคะ ตัดสินใจได้ว่าเลขคู่นี้นะคะ ข้อดีเขาเยอะมากกว่าข้อเสียนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นคู่เลขดี ก็จะชนกันกับโหราศาสตร์ไทยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในส่วนของข้อดีข้อเสีย สำหรับ ตะวันตกอะเราก็จะแยกแยะแบบกันเยอะหรือว่าละเอียดนิดนึงละเอียดขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะคู่เลข 2442 นะคะ มีคนคอมเมนต์มาก็จัดให้เลยนะคะ เลข 2 ดาวจันทร์นะคะ เลข 2 ดาวจันทร์ก็แทนความเป็นแม่ คุณแม่ผู้หญิงนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ เป็นเรื่องของแบบ ความรู้สึกนะคะ เป็นเรื่องของแบบเขาเรียกว่าความรู้สึกภายในแบบ ลึกๆนะคะ เป็นเรื่องของความอบอุ่นการดูแลนะคะ เป็นเรื่องของบ้านครอบครัวความหมายของดาวจันทร์นะ ทำไมดาวจันทร์ถึงเป็นเรื่องของบ้านแล้วก็ครอบครัวด้วย ดาวจันทร์นะคะ ครองเรือนราศีกรกฎซึ่งเป็นบ้านที่4นะคะ เป็นภพพันธุของดวงเมืองดวงโลกไง ดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์ก็เลยถูกแทนด้วยคำว่าครอบครัวคำว่าบ้านนะคะ สังเกตดูได้นะคะในพื้นดวงชะตาใดนะคะ อันนี้นอกรอบแล้วนะ <laughs> เมาส์มอยก่อนเล่าก่อน ในพื้นดวงชะตาใดนะคะ ถ้าดาวจันทร์ของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งที่ดี ก็คือโคจรไปอยู่ในบ้านที่ดี ไปได้ตำแหน่งที่ดี แล้วก็ทำมุมดีนะคะ กับดาวอื่นๆ คือไม่โดนเบียนในมุมร้าย ก็คือคนนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีบ้าน บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ดูที่ดาวจันทร์ได้นะคะ หรือว่า ในพื้นดวงของใครที่มีดาวอยู่ในราศีกรกฎเยอะๆ ก็แปลว่าเป็นคนมีบ้าน ดวงชะตานั้นมีบ้านเป็นของตัวเองได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ตั้งลักใหม่ใช่ไหมของดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ถ้าบ้านที่4ของคุณเนี่ยภพพันธุของคุณเนี่ยแข็งแรงนะคะ หรือมีดาวในภพพันธุในพื้นดวงชะตาของคุณ คุณก็เป็นคนที่มีบ้านได้ หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่ทำโครงการบ้านนะคะ หรือว่าเป็นเซลล์อสังหานะคะ ประมาณนี้ ก็คือใครที่ ในพื้นดวงชะตานะคะ บ้านที่4หรือว่าภพพันธุของคุณเนี่ยแข็งแรงนะคะและดาวจันทร์แข็งแรงส่วนใหญ่ก็จะทำเกี่ยวกับ ด้านของอสังหาหรือเป็นคนที่มีบ้าน มีที่ดินนะคะประมาณนี้ยกตัวอย่างประมาณนี้โอเคทีนี้ต่อนะคะดาวจันทร์ก็หมายถึงความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความทรงจำเก่าๆจินตนาการค่ะความฝัน หรือว่านิสัยที่มันฝังรากลึกนะคะหรือสิ่งที่แบบ ตัวคุณอะทำออกมาโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้คือความเป็นดาวจันทร์ทีนี้ดาวพุธนะคะ หมายถึงความจำสติปัญญาการคิดวิเคราะห์นะคะตรรกะการพูดค่ะการเขียนการเจรจาการสื่อสารความเคลื่อนไหวการติดต่อการซื้อขายการค้าขายค่ะพ่อค้าแม่ค้านะคะการเดินทางระยะใกล้ๆความอยากรู้อยากเห็นค่ะเป็นเรื่องของเอกสารแล้วก็หมายถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านได้ด้วยแล้วก็เทคโนโลยีนะคะโทรศัพท์มือถือพวกนี้ค่ะก็คือดาวพุธ ทีนี้เมื่อดาวพุธกับดาวจันทร์นะคะโคจรมาเจอกันในมุมดี มุมดีก็คือมุมโยกมุมตรีโกณ นะคะ ทีนี้ มุมดีเนี่ยก็หมายถึงความสมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ก็คือดาวพุธเป็นเรื่องของเหตุผลตรรกะใช่ไหมคะดาวจันทร์ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์แปลว่าบุคคลคนนั้นน่ะ คนที่ใช้คู่เลข2442แล้ว อิทธิพลในมุมดีของคู่เลขนี้โอเคไหม ก็คือแปลว่าคุณก็จะมีความสมดุลค่ะระหว่างอารมณ์กับเหตุผลสามารถที่จะ ทั้งคิดและรู้สึกคิดแล้วก็วิเคราะห์ กับร่วมกับความรู้สึกเนี่ยได้ดี คุณจะเป็นคนที่สื่อสารออกมาได้แบบ อ่อนโยนอ่อนหวานก็คือเป็นคนพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนนั่นแหละค่ะ สื่อสารได้แบบ ลึกซึ้งกินใจผู้คน คือสามารถที่จะพูด อะไรออกไปแล้วทำให้แบบคนฟังอะสบายใจได้ เป็นคนที่แบบเรียกว่าปลอบใจคนเก่งอะค่ะคำพูดปลอบประโลมจิตใจดาวพุธคือพูดใช่ไหมคะดาวจันทร์คือการดูแลคือความอบอุ่นคือการปลอบใจความอ่อนโยนอะแปลว่าก็คือเป็นคนที่แบบพูดจาอะไรออกไปแล้วแบบมันดูน่ารักน่าฟังแล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือพูดฮีลใจเก่งนะคะผู้ปลอบประโลมเก่งเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นนักเขียนก็เป็นนักเขียนที่ดีค่ะก็เป็นนักเขียนที่แบบเขียนข้อความหรือสื่อสารอะไรออกไปได้แบบกินใจจับใจผู้อ่านผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เป็นนักพูดที่ดีนะคะก็พูดเจรจาเก่งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะคู่เลขนี้คือเป็นเรื่องของความรู้สึกกับความจำใช่ไหมดาวพุธความจำดาวจันทร์ความรู้สึกความ ความรู้สึกใช่ไหมคะมันก็แปลว่าคู่เลขนี้ค่ะก็คือประมาณว่าคุณมักจะเรียนรู้อะไรที่มันผ่านความรู้สึกผ่านความทรงจำคุณจะจดจำได้ดีแล้วก็เรียนรู้ไวเข้าใจง่ายนะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการค่ะมีตรรกะวิเคราะห์เก่ง ก็ เหมาะกับเหรอถ้าสายงานอาชีพค่ะแน่นอนค่ะก็เหมาะกับนักพูดนักเขียนใช่ไหมคะนัก สร้างแรงบันดาลใจก็คือเป็น นักบำบัดเป็นครูก็ได้นะคะเป็นนักพูดเป็นไลฟ์โค้ชนะคะเป็นนักสื่อสารที่แบบสามารถที่จะ พูดแบบ โน้มน้าวจิตใจคนหรือว่าเข้าถึงจิตใจคนได้ค่อนข้างดีค่ะ ใครคุยกับคุณก็รู้สึกสบายใจคุณสามารถที่จะพูดให้คนอื่นสบายใจได้หรือคุณเขียนข้อความอะไรบางอย่างที่มันฮีลใจแบบคุณอาจจะเห็นเพจหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการบำบัดใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบข้อความเขามันฮีลใจดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าได้รับอิทธิพลจากคู่เลข2442มาเยอะเลยนะคะในมุมดี นั่นแหละอ่ะ แล้วก็ในข้อเสียล่ะมีไหมมุมร้ายมันก็ต้องมีนะคะอย่างที่บอกไปค่ะมันหมายถึง มุมร้ายเนี่ยคือถ้าในพื้นดวงชะตาดาวพุธและดาวจันทร์ทำมุมฉากนะคะหรือว่าถ้าเราพูดถึงคู่เลขในเบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่นะคะหรือว่าทะเบียนรถค่ะ เราก็พูดถึงว่าถ้าในมุมร้ายหรือว่ามุมไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรนะคะก็คือเป็นการสื่อสารแบบสับสนนะคะเป็นเรื่องของความไม่แน่ใจในตัวเองนะคะ ใจอย่าง แล้วก็คิดอีกอย่างนะคะ คือมันไม่ตรงกันนะมันขัดแย้งมันย้อนแย้งกันภายในตัวเองนะคะเป็นลังเลมากเกินไป แล้วก็รวมถึงการใส่อารมณ์มากเกินไปนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรบางทีระเบิดอารมณ์ผิดจังหวะนะคะการย้ำคิดย้ำทำค่ะคิดมากคิดวนคิดซ้ำ แล้วก็จะชอบวิตกกังวลนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่มันกระทบกระเทือนจิตใจโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะคือประมาณว่าคู่เลข242ในมุมร้ายนะคะคุณมักจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างรุนแรงเกี่ยวกับครอบครัวคือถ้าแบบ มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดว่าพูดไม่เข้าใจกันหรือว่ามีปัญหาภายในครอบครัวมันจะฝังรากลึกในจิตใจคุณอะคุณจะรู้สึกแย่มากๆนะคะกับเรื่องของครอบครัว ก็คืออ่อนไหวในเรื่องของครอบครัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะหมายถึงการไม่กล้าพูดคุยหรือว่าเปิดใจคุยกันตรงๆกับคนในครอบครัวนะคะเมื่อมีปัญหาอันนี้ก็คือข้อเสีย ก็คือมุมร้ายของคู่เลข2442นะคะคุณ หลังจากที่ฟังแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เนาะว่าในมุมดี แล้วก็ในมุมร้ายนะคะ คุณได้รับอิทธิพลในมุมไหนมากกว่ากัน เจอแบบคือเคยผ่านเหตุการณ์มาแล้วทั้งสองมุมหรือเปล่านะคะ แต่เอาเป็นว่าคู่เลขนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคู่เลขที่ดีอ่ะ ก็คือเป็นเรื่องของการเจรจาการพูดคิดเขียนอ่าน ความเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอย่างที่บอกค่ะ เหมาะกับการเป็นนักบำบัดฮีลลิ่ง ฮีลใจนะคะ แล้วก็นั่นแหละคือคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน จะทำให้คือใครที่ใช้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร ทำอาชีพ <laughs> เกี่ยวกับคำพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือก็ใช้งานคู่เลขนี้ได้ดีนะ ก็จะทำให้คุณแบบเข้าถึงจิตใจลูกค้า คุณรู้ว่าลูกค้าเนี่ยอยากฟังอะไรต้องการอะไร นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นเซลล์ที่ดีค่ะ ดูแลบริการเอาใจใส่ได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่เลขที่แบบสามารถใช้ได้เรื่อยๆ ทั่วๆไปกับทุกสายงานอาชีพเลยละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขแบบเบาๆสบายๆ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์แหละกับใครที่กำลังสนใจนะในเรื่องของโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวการเปลี่ยนเบอร์โทรทะเบียนรถบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้ เบอร์โทรศัพท์มงคลนะคะ เฉพาะดวงบุคคลนะคะ หรือว่าจัดวางรหัส ATM บ้านเลขที่ทะเบียนรถก็ตามแบบเฉพาะดวงบุคคลนะคะ หรือว่าอยากได้วอลเปเปอร์มงคลนะคะ อยากโชว์วอลเปเปอร์มากเลยอะแป๊บหนึ่งนะ ได้ไหม เราสามารถโชว์ได้ใช่ไหม วอลเปเปอร์มงคลเฉพาะดวงบุคคลนะคะ ก็มี สวยไหมคะ สวยไหมคะ คุณธีรเมธขอ อนุญาตโชว์ <laughs> สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ <coughs> โอ๊ยไอ เฉพาะดวงบุคคลนะคะ ก็จะเป็นแบบรายปีนะคะ ปีนี้ 2365 เฮงปังนะคะ ก็จะใส่ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ใครที่อยากได้ก็สามารถที่จะปรึกษาสอบถามค่าครูแล้วก็ตามมาจัดวางกันได้นะ LINE แอดนี้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อุดหนุนสนับสนุนเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ